ทุกคนตอนนี้ยามิจะมีของเล่นชิ้นใหม่แล้วนะคะ เรามาแกะกล่องของเล่นชิ้นใหม่กันค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาแกะกล่องหรือ unbox ของเล่นชิ้นใหม่ของยามิจอยนะคะ ซึ่งของเล่นชิ้นใหม่ชิ้นนี้นะคะ ก็ถือว่าแบบกำลังฮิตฮอตกันใน โซเชียลมีเดียเลยนะคะ ก็นั่นก็คือยา ab roller นั่นเองนะคะ หรือเราเรียกสั้นๆว่าลูกกลิ้งนะคะ ซึ่งลูกกลิ้งเนี่ย จากที่ดูข้างกล่องนะ นี่เขาก็จะแบบ นี่ใช้แบบนี้ และนี่ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่ยามิจอยจะได้เล่นลูกกลิ้งอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าลูกยามิจอยเนี่ยจะสามารถเล่นลูกกลิ้งอันนี้ ได้แบบดีได้ประมาณไหนอะไรเงี้ยเนาะก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เริ่มแกะกล่องกันเลยนะคะ ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้มันเป็น ยี่ห้อ Ab Roller ของ Castle นะคะ ชุบชุบ แกะตรงตูด ปุ๊บ จะมีล้อนี่สองล้อ มีโฟมให้ด้วย โฟมสองอัน แล้วก็แฮนด์นะคะ อยากลอง เสียบ โอ้ กรอบง่ายดี นี่ดีดีดี นี่ได้แล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มลอง test ลูกกลิ้งกันเลยดีกว่านะคะ นี่ ก็มีฟองน้ำให้สองอันสำหรับรองเข่านะคะ ไม่รู้แหละเขา ให้รองเข่าหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเราเอามาลองเข่า <laughs> ลองเริ่มเลยนะ โอ้ เจ็บมาก เจ็บช่วงนี้ท้อง อย่า เอาใหม่ โอ้ โอ้ แขนด้วย เดี๋ยวลองอีกทีหนึ่ง ลองอีกทีหนึ่งนะทุกคน ดูว่า ลูกกลิ้งนี่จะ โอเคไหมสำหรับยามิจอยนะ โอเค เริ่มแล้วนะ หนึ่งแล้ว สอง สาม สี่ ห้า เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ทุกคน เข่ามันขยับอ่ะเจ็บเข่า เอาใหม่เอาใหม่ 3เดี๋ยวเอาใหม่ อุ๊บ ขยับมาหน่อย โอเค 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอเค โอ้ ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับการ ออกกำลังกายด้วย ลูกกลิ้งอันนี้นะคะ ก็โดนช่วง วันแรกเนาะก็จะรู้สึกโดนช่วง ท้องส่วนบนนะคะ ยังโฟกัสท้องส่วนล่างไม่ได้ก็เดี๋ยว จะ พยายามต่อไปเรื่อยๆ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรง โอเค <laughs> ถ้าใครเพิ่งเล่นลูกกลิ้งนะคะ ก็มาคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะคะ ว่าเล่นลูกกลิ้งวันแรกเนี่ย เป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วยแชร์หน่อยนะคะ เพื่อที่ยามิใจจะได้แบบ รู้ว่าโอ้การเล่นลูกกลิ้งเนี่ยเป็นแบบนี้จริงๆนะอะไรเงี้ย จะได้แบบ เข้าใจมากขึ้น หรือถ้าใครรู้วิธีการเล่นลูกกลิ้งนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกยามิจอยด้วยนะคะ เพื่อที่ยามิจอยจะได้รู้วิธีการเล่นลูกกลิ้งอย่างถูกต้อง <laughs> แล้วก็จะทำคลิปให้ทุกคนได้ดูแบบถูกต้องในคลิปต่อๆไปนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้คนที่คุณรักแบบรัวๆเลยนะคะ ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆมีประโยชน์แบบนี้นะคะ ตอนนี้ยังไม่ใจสามารถติดตามได้ถึง 4 ช่องทางแล้วนะคะ มี TikTok IG Facebook แล้วก็ YouTube ค่ะ ส่วนใครนะคะที่อยากจะสนับสนุนยามิจอยนะคะ ใน YouTube ช่องยามิจอย Story นะคะ ก็สามารถคลิกปุ่มสมัครได้ที่หน้าช่องยามิจอย Story ได้แล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สุขภาพดีทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ